สาเหตุที่เป็นโครงการที่คิดว่าประสบความสำเร็จนี่เพราะว่าเราฝึกรุ่นต่อรุ่นนะคะ เราเริ่มจากการนวดฝ่าเท้า หกสิบ ชั่วโมง แล้วขยับขึ้นมาเป็นหลักสูตร หนึ่งร้อยยี่สิบ ชั่วโมง ซึ่งตอนนี้เราส่งต่อไปให้กับศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงาน ยกระดับเป็น สามร้อยสามสิบ ชั่วโมง ซึ่งถ้าสมมุติว่าเขาอยากไปทำงานที่อื่น ที่เพื่อจะยกระดับ รายได้ของเขาเนี่ย เขาก็สามารถ ถือใบผ่านงานตัวนี้ไปได้เลย
ที่เชียงม่วนเรามีอสมอยู่เจ็ดร้อยกว่าคนก็กระจายอยู่ตามหมู่บ้านตำบลต่างๆตอนนี้ที่เรา พยายามจะพัฒนาก็คือเรื่องเรื่องการนวด และการใช้สมุนไพรเราก็จะขอทางกศนช่วยจัดหาวิทยากรแล้วก็มาช่วยอบรมให้เรา
นอกจากเราจะได้บุญได้กุศลในเรื่องของการพัฒนาอาชีพให้กับคนในชุมชนอำเภอเชียงม่วนเนี่ยไม่มีอาชีพทำรายได้โดยตัวเองเนี่ยโดยที่ไม่ต้องไปทำงานที่อื่น และส่วนที่สองก็คือตัวผู้ฝึกเองเนี่ยรู้สึกว่ามีประโยชน์สำหรับชุมชนในการที่จะได้ช่วยเหลือ
หลังจากที่เฮียนนวดไปแล้วนะก็ไปนวดให้แม่ก็ดีขึ้นเนาะก็นี่ก็คุณหมออนามัยก็มาชวนไปอยู่อนามัยเจ้าเจ้าก็เลยไปลองอยู่เลยนะก็ไปนวดให้คนพิการในบ้านก็ดีขึ้นเจ้า
และที่รพสตเองก็เปิดนวดแผนไทยก็ก็ใช้บุคลากรจากที่ผลิตจากกศนของของเชียงม่วนเนี่ยครับมีรายได้ให้แล้วก็มีสวัสดิการเล็กๆน้อยๆนะครับของอสมเองแล้วก็ได้อยู่ในชุมชนโดยเฉพาะเคสที่เขาไปนวดแล้วก็เขาสามารถหายเป็นปกติเนี่ยเขาจะดีใจนะครับทั้งทั้งญาติทั้งหมอนวดเองก็ภูมิใจในตัวเขานะครับ
บ่หวังร่ำรวยเจ้าหวังให้คนที่คนเปิ้นเจ็บเปิ้นเป็นน่ะเจ้าเนาะขอให้เปิ้นหายเจ้า หายเจ็บหายเป็นจาก ที่เจ็บหัวเข่ากะเจ็บแอวใกล้น่ะเจ้าให้เปิ้นหาย
ใช้ได้ค่ะใช้ได้มากๆเลยค่ะในเรื่องของจุดสัญญาณในเรื่องของอนาโตมีเรื่องของสรีระร่างกายเนี่ยค่ะน้องเขาจะแม่นแม่นอยู่มากเลยค่ะเด็กที่นวดจากกศนจะมีคุณภาพเยอะมากมีส่วนช่วยในเรื่องของการขับเคลื่อนโรงพยาบาลเกี่ยวกับเรื่องความเจ็บปวดเรื่องการนวดเพื่อการรักษาได้มากเลยค่ะ
นักเรียนนวดจากกศนเชียงม่วนไปนวดนี่ก็ ก็วางใจได้ครับผมก็รับประกันให้เพราะว่าทุกคนก็ผ่านทดสอบมาตรฐานฝีมือมาทั้งหมดครับ
ในเรื่องของการมีอาชีพหรือว่าการที่จะฝึกอาชีพกับกศนก็สามารถให้คนในบ้านเราไม่ต้องไปทำงานที่อื่นสามารถที่จะอยู่ในบ้านเราได้ค่ะ
ชื่นชมในเรื่องของ นโยบายทางหน่วยของกศนที่นำมาจับงานด้านนี้เพื่อส่งเสริมพี่น้องประชาชนเรา
ม่วนกายม่วนใจ นวดแผนไทย กศนเชียงม่วน